BEN EFFECT สวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่ผมนาย BEN EFFECT อีกครั้งนะครับกับเกม No Man's Sky นะฮะตอนนี้เราก็ ออกมาสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นแล้วนะฮะนี่เราก็จะมาทำภารกิจหลักกันต่อนะฮะ เอาละครับเข้า cutscene นะฮะ cutscene คืออะไรเนี่ย ทีเวนนี่ system อ๋อได้ออกมาสู่กาแล็กซี่แล้วนะฮะ โอเค ไป เราจะออกสู่กาแล็กซี่นะจักรวาลแห่งนี้ตอนนี้เรายังอยู่ในห้วงอวกาศนะฮะซึ่งเราจะไปค้นคว้านะ หาแร่ธาตุต่างๆในดาวดวงอื่นกันนะฮะ ไปดูซิเราจะไปได้ดาวดวงไหนนะฮะ กด boost นะฮะนี่ โอเคอันนี้มี แร่ธาตุนะฮะรออยู่เราสามารถยิงได้นะ ยิงได้เพื่อเราจะได้เก็บพวก คล้ายๆเป็นเชื้อเพลิงนะในการบินของเรานั่นเองนะ โอเคไหนลองยิงสิ ลองยิงซะหน่อยว่าจะได้แร่ธาตุอะไรนะ สามารถกดเปลี่ยนปืนได้นะนี่ บึ๊บ ได้อะไรมาฮะอ๋อไทรทัมนะฮะอันนี้จะเป็นแร่ธาตุที่ใช้ในการเติมเชื้อเพลิงนั่นเองนะนี่เห็นไหม นี่นะเติมเชื้อเพลิงโอเคไปแล้วกด Pilot เดี๋ยว Autopilot นะฮะ นี่จะพาเราออกสู่ห้วงกาแล็กซี่นี้นะฮะซึ่งไปดาวดวงอื่นอย่างว่องไวรวดเร็วทันใจนั่นเอง มา โหตอนนี้เรามีสัญญาณบางอย่างฮะ แจ้งเข้ามานะครับเราลองกดซะ เราก็ยังไม่รู้ว่าใครแจ้งอะไรเข้ามานะให้เราลงทะเบียนนะ โอเคแสดงตัวตนนะยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นนักบินนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครนะโอเค ไป และในตอนนี้ ก็จะให้เรา autopilot ไปต่อนะฮะซึ่งเราจะหาดวงดาวนะที่เราจะไปนะไปตามภารกิจนะซึ่งมันจะมีภารกิจขึ้นมาให้แล้วนี่ ไปที่ดาวดวงนี้นะฮะใช้เวลาเดินทาง4ชั่วโมงระยะการเดินทาง 400,000 กว่ายูนะฮะ โอเคเราใช้ autopilot นะครับ boost ไปเลย boost อัตโนมัตินะฮะ ก็จะเหลือการเดินทาง เพียง9วินาทีนี่จากเป็นวันนะฮะ เร็วมากแต่เราจะใช้เชื้อเพลิงนะสังเกตเชื้อเพลิงจะอยู่ตรงหน้าปัดตรงกลางนะเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละอีก1วินาทีเราจะเข้าสู่บรรยากาศชั้นบรรยากาศของดวงดาวแห่งนี้ และเราก็ยังไม่รู้ว่าดวงดาวแห่งนี้ชื่อว่าดวงดาวอะไรสามารถอยู่ได้ไหม นี่เราขอพลิกลำเรือ <laughs> ลำเครื่องกันนะ ให้เราลงไปที่สัญญาณตรงนั้นนะใช้เวลาการเดินทาง9วินาทีนะในการบูสต์ โอเค แล้วก็ย่อยานลงมาเรื่อยๆนะ ให้ต่ำลงเรื่อยๆนะ ฮะให้ลงจอดบนเขาเหรอ บนเขานี่แล้วเราจะไปยังไงต่อ ผมว่าเราจอดที่ข้างล่างนี้ดีกว่าฮะถ้าบนเขานี้เราจะไปหาทรัพยากรยากนะ โอเคจอดตรงนี้ครับมีไฟอยู่นะด้านล่างน่าจะเป็นแร่ธาตุอะไรบางอย่างนะ landing นะครับ มาเตรียมลงจอดนะเดี๋ยวหมุนลำก่อนกลับลำก่อนโอเค ลงจอดนะฮะ ถ้าเราไปจอดบนเขาเนี่ยเราจะลงมาข้างล่างยากนะ แล้วเราขึ้นกลับไปยากด้วยนะ โอเคผมลงจอดตรงนี้แล้วกันนะข้างๆเขานะ ไปข้างเขาไม่มีเรา โอเคครับอยู่บนดาว Freezing Planet นะฮะซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าหนาวแน่นอน ดวงดาวแห่งนี้ กด R2 สแกนสัญญาณนะ เราต้องไปตามสัญญาณที่เห็นไหมจะบอกซ้ายนะแล้วก็หมุนไปเรื่อยจนเราเจอตรงนี้ฮะ แสดงว่ามันให้เราตรงไปโอเคเราตรงไป เราดูทรัพยากรก่อนนะว่า สิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่เยอะไหมนะโซเดียมในการเพิ่มเกราะนะแล้วก็ออกซิเจน ออกซิเจนเรา ไม่มีเลยอะ เหรอ เราต้องหาออกซิเจนนะ โอเคงั้นสแกนไปด้วยนะ แดงๆคือออกซิเจนฮะไป O2 เดี๋ยวนะแกกินคนไหมเนี่ย ขอสแกนหน่อยนะ โอเคกินพืชเป็นอาหารไม่ต้องกลัวนะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกสัตว์ที่มันกินคนน่ะกินเลือดเนี่ยมันจะมีความดุมันนะมันจะมีตีนแดงๆไล่ตามเราอยู่โอเคตอนนี้นี่ให้ดูนะมันกินคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะตัวนี้ สมอง มันเหมือนตัวสมองมันเห็บอะ คาวเมโรนะ ก็เป็นสัตว์ ค่อนข้างดุแต่ไม่ได้บอกว่ากินคนนะ โอเค เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างดุแต่ไม่กินคนนะมา เก็บทรัพยากรครับ ออกซิเจนนะฮะแล้วก็สแกน ไปทางไหน ทางตรงไปนะโอเคมีอะไรด้วยเนี่ย ยิงไม่ได้นะ จริงๆแล้วยิงได้นะได้อะไรอะ ไม่ได้นะจริงๆแล้วพวกสัตว์พวกนี้นะเราสามารถยิงป้องกันตัวเองได้นะแต่เราไม่สามารถไปแบบ ไม่ใช่ปืนที่ใช้ฆ่ามันได้อะแต่ว่าไล่มันได้นะแต่มันก็ตายนะ <laughs> หมายว่ามันเป็นปืนเก็บแร่ที่ เราไม่ได้แบบใช้เป็นอาวุธอะพูดง่ายๆนะ โอเค สแกนต่อครับน่าจะอยู่หลังหุบเขานะฮะ เดี๋ยวขอเวลาวิ่งนิดนึงนะฮะ ดูบรรยากาศรอบข้างไปด้วยในตัวนะ อยากให้ผมเล่นแบบฟูลเลยหรือว่าให้ตัดช่วงที่แบบวิ่งไม่มีอะไรก็บอกได้นะฮะ โอเคเอาแล้วครับก็เดินมาเจอสัญญาณแล้วนะฮะนี่สัญญาณสัญญาณนะให้เรามาตามหา source code สัญญาณนี่นั่นเองนะฮะมา จะเจออะไร ดูสิ โอ้โหบรรยากาศนี่หนาวเหน็บนะ มา มีอะไรให้เราเจอบ้าง ลองค้นหาสิ เป็น disk code 1161616นะฮะ16 16ก็ยังไม่รู้นะฮะ16 16 16คืออะไรนะ expand นะ ได้ base คอมพิวเตอร์มานะเป็นตัวที่ สามารถสร้างฐานคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ แล้วก็เป็น ตัวปืนนะฮะโอเคปืนแร่นะครับปืนค้นหาแร่ ตัวนี้ให้เรา กดใช้เทคโนโลยีนะฮะ ปืนค้นหาแร่นะครับ นี่ ได้เลย ต้องใช้ ไฮโดรเจนเยลลี่นะครับแล้วก็คาร์บอนในการ craft นะฮะเดี๋ยวลอง craft ดู ว่ามี ให้เรา craft ไหมนี่นะฮะ craft คาร์บอนได้นะฮะแล้วก็ ไฮโดรเจนเยลลี่ ต้องใช้ไฮโดรเจนครับ40ต้องตามหาไฮโดรเจนนะฮะ ก็จะเป็นแร่ธาตุสีฟ้านะฮะไฮโดรเจนนี่ไงใกล้ๆเลย เราจะได้ปืนขุดแร่นะฮะปืนทำเหมือง ปึ๊บโอเคมาหากัน ก็ เพิ่งเริ่มคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็ดูได้นะแล้วก็คนที่ ต้องการความสนุกในการท่องอวกาศก็มาดูนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลอง craft นะฮะ ซึ่งเกมนี้ไม่มีจุดจบนะฮะ มันมีจบแหละแต่ว่ามันจบยากมันจะจบยังไงอะ <laughs> ไหนมาดูซิว่าปืนของเรานะฮะ ไม่ใช่ปืนสิเป็นตัวปรับแร่นะฮะ ต้องคาร์บอนอีกหนึ่งนะ ผม craft คาร์บอนแค่อันเดียวนะ กด craft อีกหนึ่งอันโอเคได้ครบ2ครับ ทำปืนเลยนะ มา มันเป็น multi นะฮะสามารถ แปลงใช้ปืนได้หลายแบบนี่นะฮะเห็นไหมดูด้าน ขวาบนนะฮะ นี่ถลุงเหล็กได้นะถุงแร่ได้ ครับกลับไปที่ นี่นะครับได้คริสตัลนะครับ farming มา ฟาร์มเมดนะฮะโอเค ไปกลับไปที่สัญญาณที่ส่งมานะครับ ปึ๊บ โอเคมีอะไรตรงนี้บ้างเนี่ยขอดูซิ search ค้นหาเหรอ มีอาทันพาส บัตรอะไรอะ โอเคครับตอนนี้เราก็ ต้องไปตามหาทรัพยากรนะฮะเพิ่มเติมเป็นแร่ทองแดงนะ copper 60อ่ะ ไหนมาดูครับเจอแร่ copper แล้วนะห่างไป331 U นะไปตามแร่ทองแดงกันดีกว่าไปลุย โอเค มา มีโดรนนะของเขาเรียกว่า เจ้าถิ่น คอยจับตาดูเราอยู่นะแต่เราไม่สนเราจะไปหาแร่ทองแดงเพื่อมา craft ของนะฮะ มาทำ base คอมพิวเตอร์นะครับสร้าง ฐานทัพของเรานั่นเองนะฮะไปลุย อีก3เดี๋ยวอีก100กว่าละนิดเดียวไม่ไกลไม่ไกลอุ๊ยเกาะจะหมดเกาะจะหมด เติมไป ฟืส นิดเดียวนิดเดียว ดูบรรยากาศรอบข้างมาด้วยนะฮะซึ่งแต่ละดวงดาวเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะแล้วสัตว์บนดวงดาวแต่ละดวงดาวก็จะไม่เหมือนกันนะ เจอไฮโดรเจนก็เก็บไปนะเอ้า เก็บไปเดินผ่านก็เก็บไว้นะ อันนี้อะไร เจอโดรนอีกแล้วนะฮะ อาจจะเป็นคนที่มาอยู่ก่อนเรานะครับ มันจะยิงเรานะ เราไม่ยุ่งครับเราไม่ยุ่งขอโทษขอโทษ นี่ฮะเจอแร่ copper แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอไปยืนด้านบนเดี๋ยว ใช่ไหมน่าจะเป็น copper นะทองแดง ก็เป็นทองนะมันก็แดงๆ <laughs> โอเค ไหน ใช่ไหม ได้ฮะ แนะนำให้เก็บเยอะๆเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะ โอเคดูดิ เจาะเป็นรูเลยนะฮะ เอาเข้าไปเยอะๆเยอะๆอุ้ยแต่แร่นี้ ใหญ่อะเหมืองนี้ใหญ่ครับเหมืองนี้ใหญ่ เดี๋ยวผมจะหล่นละถ้าหล่นไปนี่ยุ่งกันนะ โอเค เหมืองใหญ่ครับ เหมือนเจอขุมทรัพย์อะโคตรแจ่มอะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมใน BEN EFFECT ด้วยนะครับ อ๋อ อ่ะ โอเค เรามีเพจ Facebook นะให้เพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะฮะเพจ Facebook ก็ BEN EFFECT ครับตามชื่อช่องเลยนะฮะแล้วตามสถานีเกมเมอร์นะฮะ โห เหมืองใหญ่อะ เจาะข้างล่างดีกว่าฮะเพื่อความปลอดภัยได้ไม่ร่วงลงไป ตอนนี้ก็จะได้แต่ ต้องยิงตรงที่เป็นสีทองนะ ถ้าไม่ยิงโดนสีทองมันก็จะได้แร่อื่นนะ โอ้ ได้เยอะได้เยอะ เพียบอะ โอเค แล้วเท่าไหร่ละเช็คสิ500แล้วว่ะ โลบอะอยากได้อีก <laughs> อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย โอเคเรียบร้อยนะฮะ ได้เรียบร้อยละแล้วก็ มาทำการสกัดแร่นะฮะ สกัดแร่ วางไว้ตรงไหนดี ที่โล่งๆฮะโอเค สกัดแร่ครับ วางปุ๊บ แล้วเราก็เอาเจ้า copper นะฮะ copper ใส่เข้าไปใน input นะครับ ใส่เข้าไปต้องการเท่าไหร่30นะ ใส่คาร์บอนเข้าไปเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็กดนะฮะ พอครบ30ตรงนี้เมื่อไหร่เราค่อยกดพอนะฮะ แล้วเราก็จะได้ แร่ chromic ครับ metal นะฮะ โอเคครบ30แล้ว ขอคืนใส่เป๋าคืนนะฮะ เอา copper คืนนะครับเก็บไปใช้อันนี้เก็บไม่ได้ นี่สลายคืนปึ้งเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ไปสร้าง base คอมพิวเตอร์นะฮะน่าจะกลับไปที่ยานนะแถวแถวยานแล้วดีกว่า โอเค ที่ยานแล้วก็ไม่ได้ไกลมากนะ มา สร้าง base คอมพิวเตอร์กันนะฮะมีสัตว์เลี้ยงผมอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไป เก็บไปด้วยเอ้ากดไม่ได้กดสลับนะฮะสลับปืน เก็บไฮโดรเจนไปเรื่อยๆนะฮะ ไป วิ่งกับยานครับวิ่งกับยานด่ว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 น ซื้อ ไปใกล้ถึงแล้วอุ้ยอากาศเริ่มหนาวครับต้องวิ่งเข้ายาน ถ้ามีพายุเข้ามานะเราต้องเก็บแอบในยานเนี่ยนะตัวเราเนี่ยเข้าไปแอบในยานนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเกาะนะเดี๋ยวนะหัวใจจะหยุดเต้นแล้ว ออกซิเจนครับ ออกซิเจนก็ใกล้หมดแล้วนะ จะบอกนะผมต้องวิ่งหาออกซิเจนอะ สีแดงๆ อ๋อมีอยู่ตรงนู้นครับสักดอกหนึ่งขอดอกหนึ่ง นิดเดียวครับ ไป ออกซิเจนนะอยู่ใกล้ยานเรานี่เอง อึ๊บ มา ออกซิเจน ต้องการออกซิเจนด่วน เรียบร้อย มาเติมออกซิเจนนะครับ ให้เส้นเลือดแล้วก็ เติมเกราะความหนาวนะฮะ ไป เราจะสร้างฐานทัพเราตรงนี้นะ ตัวนี้มันกัดไหมเนี่ย กัดไหม ดูก่อนนะฮะ ไม่น่ากัดนะฮะ โอเค ได้รางวัลมานะครับเป็น 1,600 เนี่ยมีโดรนบินอยู่นะ เนี่ยแดงๆอ่ะเนี่ย อันตรายนะฮะ เราจะสร้างตรงนี้มาหรือย้ายที่อื่น เราขับยานไปสร้างที่อื่นดีกว่า ผมว่านะ อันตรายครับเพราะมันมีเหมือนมีคนอื่นอยู่แถวนี้นะฮะ ไปขึ้นยานนะ หา แหล่งใหม่นะครับแต่ดาวดวงนี้แหละ หรือสร้างบนนี้ ลงยากอะ หาที่โล่งๆเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนะสแกนก่อน โล่งๆเป็นบ้านนี่ไงมันมีบ้านคนอยู่นี่เห็นไหมมันเลยมีโดรนนะฮะ อย่าไปหน่อยดีกว่า ตรงต้นไม้ดีกว่า มันน่าจะมีออกซิเจนเยอะนะตรงนู้น ปึ๊บนี่นะฮะแล้วพื้นที่โล่งๆด้วยนะ โอเค ลงจอดตรงนี้ครับ เรียบร้อยนะฮะ ซึบ น่าจะเหมาะสมเป็นสมรภูมิที่ดีนะฮะ โอเคสร้างคอมพิวเตอร์กันนะฮะ base คอมพิวเตอร์ ใช้อะไรเรียบร้อยนะฮะ สร้าง ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า base คอมพิวเตอร์นี่ฮะเวลาเราสร้างเนี่ยมันจะ บ่งบอกระยะทางของเรานะฮะพื้นที่ที่เราจะสร้างอย่างอื่นต่อได้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ นี่ได้ base คอมพิวเตอร์มาแล้วนะฮะจะใช้ทำอะไรมาดูกันต่อเลยนะฮะ อ่ะดูกัน ซึบ search hologram เหรอ เดี๋ยวรอดูนะครับมันจะให้เราทำอะไรนะ claim base นะนี่เราเคลมพื้นที่นี้แล้วนะฮะแล้วมีเพื่อนบ้านเราอยู่ด้วยนะเราจะสู้มันหรือเปล่า <laughs> มันมีโดรนอยู่ด้วยนะ โดรนตบนะ เอาละครับตอนนี้เราก็สร้าง base คอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ โอเคใช้งานครับ ศึกษาการใช้งาน ไหนดูซิ มันให้เรากดที่ซ้ำอีกทีนะ โอเคกดไปเรียบร้อยกดไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็ยังไม่มีเนื้อหาอะไรที่น่าชมเท่าไหร่ นี่นะครับโอ้โหเราใกล้สร้างบ้านเราแล้วได้แล้วนะนี่เราได้บูปินมาเป็นพิมพ์เขียวในการสร้างบ้านนะครับ โอเค เขาบอกให้เราสร้างบ้านเล็กๆก่อนนะฮะ นี่บูปริน เราสร้างก่อนดีกว่า ซึบเป็นพื้นนะฮะ โอเคตรงไหนดีบนนี้บนเนินเหรอ ผมหาที่ดีๆก่อนสมรภูมิ ชัยภูมิ อ่ะบนเนินนี้แล้วกัน นี่ พื้นไม่เรียบนะ เราปรับพื้นเรียบก่อนไหม ปรับพื้นเรียบได้นะฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บให้มันเท่ากันนะให้มันเสมอกัน เรียบร้อย วิธีปรับพื้นนะครับกดด้านบนนะขวามือนะเห็นไหมปุ่มผมเป็นสามเหลี่ยมสวิตช์นะของใครเป็นยังไงก็ลองดูนะฮะ โอเคผมปัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างพื้นนะฮะนี่เรียบเรียบเลยครับเรียบร้อยด้วยเรียบด้วยนะฮะพื้นใช้คาร์บอนนะฮะ โอเควางพื้นนะครับแล้วก็ วางผนัง ผนังเราต้องยานอยู่ไหน เราได้เอาประตูไว้ทางนี้ สร้างผนังนะครับ ซึบ เรียบร้อยแล้วก็มา สร้างผนังอีกด้านหนึ่ง แล้วก็คาร์บอนหมดเห็นไหมผมมาอยู่ใกล้ต้นไม้นะผมกะไปแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆนี่ คาร์บอนหมดครับต้องมายิงต้นไม้นะฮะ โอเคต้นนี้ก็มีแต่มันได้น้อยนะต้นนี้ เบื่อไอโดนี้จังเลยเดี๋ยวยิงทิ้งนะ <laughs> เดี๋ยวรอบ้านเรารวยก่อนยิงทิ้ง ยิงต้นไม้ครับเอาคาร์บอนนะฮะ มา ได้เยอะไหมต้นนี้ อึส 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 อึสโหต้นนี้ได้เยอะนะ แล้วก็ ต้นด้านบนนะฮะ โอ้เนี่ยมีโดรนอยู่นะโดรนสำรวจนะฮะ ก็คือเป็นของเพื่อนบ้านนั่นแหละเขาสร้างโดรนขึ้นมาเพื่อป้องกันนะฮะป้องกันอาณาเขตของเขานะครับ แหมห่วงจังเลย มีเพื่อนร่วมดาวด้วยนะฮะดีใจดีใจนิดนึง ไปหา คาร์บอนนะครับแร่คาร์บอนเพื่อมาสร้าง ผนังบ้านนะฮะ ปื๊ดปื๊ดอันนี้ต้นใหญ่นะ โอเคพอยัง ไหน พอแล้วน่าจะพอไป กลับไปที่บ้านนะฮะ ที่ยานเบรกของเรานั่นเอง มาสร้างผนังกันต่อ ผนังแบบนี้มีประตูนะครับมีดออันนี้มีกำแพงแบบธรรมดาครับจะไม่ต้องเปลือง โอเคแล้วก็สร้างแบบประตูนะฮะนี่ timber door โอเคแล้วก็ใส่หลังคาเข้าไปนะ หลังคาแบบนี้มีโดมๆด้วยนะเอาแบบโดมเท่ๆหน่อย ชึบ ไหนไม่ได้ต้องไปยืนจะต้องเข้าไปข้างใน เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในก่อนฮะ แงนขึ้นไปได้ไหม มันครอบไหมเนี่ย <laughs> มันครอบไหมเนี่ยโอเคครอบปะ ไหนดูสิ ไม่ครอบ ไม่ได้ ตายแล้วตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ นี่ สร้างทับไปอีกอันนึงนะฮะเข้าไปแอบก่อนพายุมา ฟึบได้ไหม โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่ระหว่างพายุมานะฮะเราก็เข้ามาแอบในบ้านแห่งนี้นะฮะเห็นไหม ค่าเกราะก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้เรามีบ้านนะที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะฮะป้องกันเหล่าพายุที่ทำร้ายเราเนี่ย โอเคตอนนี้ต้องรอพายุไปนะฮะระหว่างรอพายุไปเนี่ยเราจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่าแล้วเรามาเจอในคลิปถัดไปนะคลิปนี้ผมสร้างบ้านดูแล้วคลิปต่อไปทำอะไรมาดูกันนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนาย BEN EFFECT ด้วยนะจ๊ะลาไปก่อนสวัสดีครับ